ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา อ่านบทที่แปดกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับผม สำหรับบทที่แปดนะครับ จงทำให้ความผิดเป็น ของง่ายที่จะแก้ไข เมื่อไม่นานมานี้เพื่อนของข้าพเจ้าคนหนึ่ง เป็นชายโสดอายุ สี่สิบ ปี ได้ทำพิธีหมั้น และคู่หมั้นของเขาชวนเขาให้หัดเต้นรำแบบต่างๆ ซึ่งเป็นแบบใหม่ที่กำลังนิยมกัน พระเจ้าย่อมรู้ดีว่าผมต้องการเรียนเต้นรำเพียงใด เขาสารภาพขณะเล่าเรื่องนี้ให้ข้าพเจ้าฟัง เพราะผมเต้นเป็นเฉพาะแต่แบบเก่าๆ ซึ่งผมเคยหัดเมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้ว แม่ครูคนแรกที่ผมจ้างมาสอนบอกความจริงแก่ผม หล่อนบอกว่าผมเต้นผิดทั้งหมด ผมจะต้องลืมวิธีเต้นเก่าๆเสียให้สิ้นและมาเริ่มต้นเรียนกันเสียใหม่ คำพูดของหล่อนทำให้ผมใจฝ่อ ผมหมดกำลังใจที่จะเกิดความพากเพียรต่อไปอีก เหตุนี้เองผมจึงเลิกหัดกับแม่คนนี้ แม่ครูคนต่อมาอาจจะเป็นคนโกหกเก่งก็ได้ แต่ผมชอบหล่อนมาก หล่อนบอกผมอย่างไม่เห็น เป็นของสำคัญว่าวิธีเต้นของผมอาจจะล้าสมัยไปเล็กน้อย แต่ถูกหลักถูกเกณฑ์ดี และหล่อนให้ความมั่นใจแก่ผมว่าไม่ลำบากเลยที่ผมจะเรียนสเต็ปใหม่ๆสักสองสามสเต็ป ครูคนแรกทำลายกำลังใจของผมด้วยการกล่าวเน้นถึงความบกพร่องของผม ส่วนครูคนใหม่กลับทำตรงข้ามกัน หล่อนชมเชยสิ่งที่ผมทำถูก และพูดถึงสิ่งที่ผมทำผิดคล้ายกับว่าเป็นของเล็กน้อย คุณมีไหวพริบตามธรรมชาติต่อจังหวะดนตรีมาก หล่อนให้ความมั่นใจกับผม คุณเกิดมาเพื่อเป็นนักเต้นรำแท้ๆ อย่างไรก็ตามสามัญสำนึกของผมบอกว่าผมเพียงแต่จะเป็น เป็นและจะเป็นนักเต้นรำ ชั้น สวาทเท่านั้น แม้กระนั้นผมอดคิดทบทวนไม่ไม่ได้ว่าการที่หล่อนชมเชยเช่นนี้ หล่อนอาจจะพูดด้วยความจริงใจแน่นอน ผมจ่ายเงินค่าจ้างให้หล่อน ซึ่งหล่อนได้พูดไม่จบผม แต่ทำไมผมเอามาคิดแล้วคิดอีกก็ไม่รู้ อย่างไรก็ตามถึงหล่อนไม่บอกว่า มีไหวพริบตามธรรมชาติต่อจังหวะดนตรี ผมก็พยายามให้เป็น นักเต้นรำที่ดีกว่าเก่าอยู่เหมือนกัน แต่คำพูดของหล่อนให้กำลังใจแก่ผม ให้ความหวังแก่ผม และให้ความตั้งใจแก่ผมที่จะตั้งใจ ให้เต้นดียิ่งขึ้น การบอกเด็กหัวเสมียนพนักงานว่าเขาโง่หรือ ทื่มใส่ สิ่งโน้นสิ่งนี้ หรือเขาไม่มีพรสวรรค์พรสวรรค์ในงานนั้นๆ และสิ่งที่เขาทำไปล้วนแล้ว แต่ผิด แปลว่าท่านได้ทำลายความ ได้ทำลายโดยสิ้นเชิงต่อสิ่งที่กระตุ้นให้เขามีความพากเพียรเพื่อทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ท่านควรใช้เทคนิคตรงกันข้าม ท่านจงมีใจกว้างด้วยการให้ความสนับสนุนแก่ใจแก่เขา ท่านจงกระทำในสิ่งที่จะส่งเสริมให้เขา เห็นว่าเป็นของง่ายในการปฏิบัติสิ่งนั้นๆ ท่านจงแสดงตนให้เขารู้สึกว่าท่านมีความเลื่อมใสในความสามารถของเขา ความสามารถซึ่งเขามีแววแต่เขายังไม่ได้นำออกมาใช้ผลก็คือ เขาจะพยายามปฏิบัติสิ่งนั้นๆ เพื่อเอาชนะมันแม้จะต้องใช้เวลาตลอดคืนก็ตาม นี่คือเทคนิคซึ่งโรเบิร์ต ทอมัสนำมาใช้ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเขาผู้นี้มีความรู้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องความเป็นไปของมนุษย์ เขาสามารถปั้น ท่านขึ้นมา เขาสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตนเองให้ท่าน เขาสามารถกระตุ้นให้ท่านเข้มแข็งขึ้นโดยสนับสนุนและแสดงความเลื่อมใส เป็นต้นว่า เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าจะใช้ วันปลายและต้นสัปดาห์ไปพักผ่อนกับโลเวล ทอมัสและเมีย ครั้นตอนค่ำของคืนวันเสาร์ ข้าพเจ้าถูกเชิญไปเล่นไพ่บริดจ์สนุกๆที่โต๊ะ ข้างกองไฟซึ่งกำลังลุกแดง ไพ่บริดจ์ข้าพเจ้าน่ะหรือจะเล่น ไม่ละไม่ อย่างเด็ดขาด ไม่เอาแน่ ข้าพเจ้า ไม่มีความรู้อย่างใดเลย เกมนี้เป็นเกมลี้ลับอันแสนมืดสำหรับข้าพเจ้า ไม่เอา เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นถ้าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงผู้อื่นโดยไม่ให้มีความรู้สึกบาดหมางหรือก่อให้เกิดความรู้สึก ขุ่นเคือง กฎที่แปดมีดังนี้ จงใช้การสนับสนุนกำลังใจ จงทำให้ความผิดซึ่งท่านต้องการแก้ไขดูเป็นของง่ายที่จะแก้ไข จงทำให้สิ่งที่ท่านต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติเป็นของง่ายที่จะปฏิบัติ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ